วันอังคารที่ 9 พฤศจิกายน 2564 นายธนภูมิชัยฤกษ์ จัดหางานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เพื่อประชาสัมพันธ์และรับลงทะเบียนตามโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME ให้กับนายจ้างสถานประกอบการจำนวน 28 แห่ง โดยโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการในการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงาน ตลอดจนสร้างความแข็งแรงให้แก่สถานประกอบการขนาดเล็กกลาง โดยทางสถานประกอบการจะต้องมีการจ้างงานลูกจ้างไม่เกิน 200 คน และอยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา 33 ทั้งนี้ทางกรมการจัดหางานจะอุดหนุนค่าจ้างแก่ผู้ประกันตนสัญชาติไทยในธุรกิจ SME ในอัตรา 3,000 บาทต่อลูกจ้างสัญชาติไทย 1 คนต่อเดือน ตลอดระยะเวลา 3 เดือน ระหว่างเดือนพฤศจิกายน 2564 จนถึงเดือนมกราคม 2565
หนูอยู่ในบริษัทของแสงอารีพรีเมียมคาเฟ่ค่ะ
ครับแล้วรู้จักโครงการนี้ได้ยังไงครับ
คือพี่ๆที่สำนักงานเขาเป็นคนติดต่อเข้ามาค่ะ
อืม นายจ้าง มีลูกจ้างประมาณกี่คนครับในบริษัท
ทางในบริษัทใช่ไหมคะประมาณ10กว่าคนค่ะ
ครับผมแล้วคิดว่าโครงการนี้มีประโยชน์ต่อนายจ้างยังไงบ้างครับ
ค่ะก็พอดีว่าอย่างโครงการเนี้ยเข้ามาค่ะก็เหมือนว่าสนับสนุนให้เหมือนนายจ้างอะค่ะช่วยลูกจ้างได้
ในส่วนของ ค่าจ้างใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วมีการลงทะเบียนมีขั้นตอนยุ่งยากอะไรยังไงไหมครับ
ไม่ยากเลยค่ะเอกสารก็น้อยค่ะ
ครับผมเจ้าที่มาลงทะเบียนให้รู้สึกว่ายังรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ
นายจ้างมีคำถามอะไรอย่างเงี้ยสามารถ ติดต่อช่องทางการติดต่อสื่อสารของสำนักงานจัดหางานอยุธยายากไหมครับติดต่อทางไหน
ไม่ ยากค่ะเพราะว่าพี่เขามีทั้งเหมือนว่า ID LINE เนี้ยค่ะหรือว่าสอบถามทางเพจได้เลย
อืมครับผมก็อยากจะให้ฝากถึง นายจ้างอื่นในจังหวัดอยุธยาครับถึงโครงการนี้ครับ
ค่ะถ้านายจ้างท่านไหนยังไม่ทราบข่าวสารนะคะหรือว่ายังไม่ทราบรายละเอียดให้เข้ามาที่แฟนเพจอยุธยาค่ะกรมจัดหางานได้เลยค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับ
หากนายจ้างสถานประกอบการใด มีคุณสมบัติที่สามารถเข้าร่วมโครงการได้ สามารถแจ้งความประสงค์ได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศาลากลางจังหวัด อาคาร 7 ชั้น หรือโทร 035 336 856